ตอนนี้เราอยู่เกม อาร์ โอ วี เนี่ย แอล โอ เอ ห้าไฟห้าครับ ถ้างั้นเราไปเล่นกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ ก็ทำไมโหลดช้าจังเลย โอเค รอให้มันโหลดเสร็จก่อน เจ็ด หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อะไรอ่ะ มันนับทำไม โอเค ใครกันบ้าง โอเค ยืนยัน ยืนยัน โอเค เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งกันนะครับผม โอเค รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราหยุดก่อน โอเค เราวันนี้ต่อ อ้าว อ๋อ อะไรอ่ะ มันจะเล่น โอเค ไป คนจะเล่นแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละ เครื่องเราก็แหลก เฮ้ย เครื่องเรามันแหลกซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเราเลือกตัวก่อน เออเราเป็นตัวเดิมดีไหมหรือว่า อ๋อ ตัวใหม่แต่เป็นตัวผู้หญิง เอาก็ได้ อะ เราลองใช้ดีกว่า ตัวนี้ฟรีเหรอ ฟรีอ่ะ ใช้ก็ได้
My vengeance is in readiness.
อะเฟสเทียแอลวิโอเค เคหน่อย เราลองใช้สิ ลองพิมพ์ พิมพ์ไม่ได้ เพื่อใช้ เราต้องการมือสังหาร โอเค ประวัติ ไม่มีประวัติอะไรสักอย่าง โอเค ปรับเวลาไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอเค มา เริ่มแล้ว มาเลย เอ๊ะ ครั้งนี้โดนแน่ ครั้งนี้โดนแน่ โดนแน่ โดนแน่ ทีมนั้น ห้าไฟห้า โอเค มา ไฟมือสังหาร เราจะปกป้องตรงนี้ดีไหมนะ ไม่ เพราะว่าเรานี่อยู่แล้ว ต้องไปทางไหน อ่ะ
You won't escape!
โอเค เราต้องไปทางนู้น เป็นทางลัดของเรา เฮ้ย เราไปเกินหรือเปล่า
Defend our turret!
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย แต่ก็เป็นทีมเราอ่ะ โอ้โห เสียงดังมาก อย่าเบาเสียงก่อน เบาเสียง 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 โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เสียงดังมาก อันนี้เทพเจ้าเหรอ โอเค เขากำลังสู้กันอยู่ โอ้ย ฉันมาแล้ว เทพเจ้าทอเหรอ เทพเจ้าทอ ก็มาดิฮะ โอ้โห ตรงนี้มีนั่นพอดี มาไปมา มา มาดิ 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 เอาเหรอ เอาเหรอ มาเหรอ มาเหรอ อาร์ โอ วี คนเก่งพอดีครับผม เอาตายเฉย อะไรอ่ะ ทำไมเลือดน้อยจังอ่ะ เออ ไม่เป็นไร ตายเฉยเลย โอเค ไป เราไปใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร เราไปใหม่ก็ได้ อือหือ อยู่ดีๆก็ตาย <laughs> เออ อยู่ตรงไหนอ่ะ อืม เราไปนะ ฆ่าไม่หยุดเหรอ
Your judgment comes.
โอเค เจอค่าสอง เฮ้ยตรงนี้ก็ใกล้อยู่นะมามีคนฆ่าอยู่ เออจ้าฉันมาแล้วคุณหมอคงเอ้าอันนั้นคุณหมอคงเหรอ อุชาอุชาอาชาขอบคุณเพื่อน อันนี้ผมคุยกับเพื่อนผมมาที่เกิดผม ทุกคนคิดว่าผม คุยกับตัวเองผม ไม่ผมไม่ได้คุยกับตัวเองนะ อันนี้ผมบ้าไปแล้วเปล่า เอ้ยจัดการโอ้ย damage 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 โอเค แต่ว่าเราเลือดเราจะตายและรักษาก่อนรักษาโอเค
เดี๋ยวเรากด skill ให้
โอเคกดสักเอ้าตายอ่ะ
ตาย
ไอ้ทำไมตายเร็วจังอ่ะ เราตายเหรอ ขอเลือกตัวใหม่ได้ไหมเนี่ยขนาดตัวเดิมมันแป๊บเดียวมันตายเลยเหรอ เราไม่เชื่อ จริงเหรอทิกเกอร์ มันขนาดนั้นเลยเหรออย่าเรียกกลับก่อนเรียกกลับโอเคมันมันจะช่วยเราฝืนพลังครับโอเคอือหือมีบวกให้ด้วย ฝืน โอเค นี่มีควบคุมแล้วก็มี damage แล้วก็เอ่อหุ่นหันด้วยเหรอ คืออะไร ไปทางเดิมยังไงก็ตาย <laughs> กันกัน <laughs> นี่กัน มาแล้วโอ้ยาโอ้ยาโอเคขอบคุณเพื่อนกด damage ให้ด้วยนะ โอเค เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าโอเคเฮ้ยจ้า
เดี๋ยวเราช่วยกดอะไรให้เอง
โอเค อ๋อเหรออ๋อเหรอมาดิฮะมาดิ คนเซียนอาจารย์แดเนียลโคตรเซียนจริงอ่ะ เออแน่นี้เออไปเออไปเออไปแม่พิลเลอร์แม่พิลเลอร์พี่ปาก่อนพี่ปาก่อน เออ เพื่อนมาช่วยหน่อยสิเอา ไปตีใครก่อนอ๋อมนุษย์สัตว์อ๋อมนุษย์สัตว์อ๋ออะไรอะ อะไร เอาใครทำอ่ะ ไม่รู้ เค damage เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งทำสิโอ้โห เกือบไปแล้วมันอ่ะ อือหือ อันนี้ค่อยรักษา เราจะรอก่อนโอเค รอให้มันนี่ก่อนรอให้นี่โอเค นี่เสร็จยังอ่ะอ๋อพังแล้ว โอเคไปต่อไปให้ถึงสุดอือหือ พอดีเลย อือหือตรงนี้ โคตรดี อุ้ยโอ้ย รักษารักษาก่อนรักษาคนรักสุดเอาคนรักษาแล้วยังตายอีกโอเคไม่เป็นไรยังไงอ๋อ
ตาย
โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเวลา ฟื้นฟื้นชีพวิธีฟื้นชีพ มา อืมไหนดูสิอันนี้มันยังไม่ตายเลยเราจะต้องข้ามไปใช่ไหมเนี่ยข้ามไปแล้วก็มามาตรงนี้โอเคเราจะข้ามนะคะผมผมรู้แผนแล้วผมจะข้ามไปเลยแล้วผมก็จะไปจัดการไอ้ตัวนั้นแต่เราไม่มีทีมอ่ะเดี๋ยวเราขอเรียกกลับ โอเค ตอนนี้ฉันเรียกกลับแล้วยังไม่มาอีก โอเค ตาม ตามหุ่นยนต์ไปถ้ามันมีหุ่นยนต์ไอ้ตัวนี้นี่ให้ตามไปนะฮะ มันจะบอกทางว่าให้ไปโจมตีทางไหน อือหือ คือเราจะข้ามไปเลยอ่ะ เพื่อนแต่เราจะต้องนี่นะ โอ้โหเราจะต้องสู้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ เพื่อน damage damage โคตรแรงแต่ละคนโอ้โหต้องรักษาก่อนรักษา
รักษา
เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำทำไมไอ้ตัวนี้มันเลือดน้อยอ่ะ มันดีไม่ใช่เหรอเออ หรือหรือว่าเราเล่นไม่ดีเหรอหรือเล่นเราทำไงอ่ะ
น่าจะเล่นไม่ดี
อืม อ๋อคนกำลังนี่อยู่ อยู่เฉยๆมันก็ตายอย่างเงี้ย โอเคเพื่อน เพื่อนเกิดใหม่เหมือนกันเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อ๋ออันนี้ทีมเดียวกัน ตามเพื่อนไป โอเค
You won't escape.
เดินไปเลยอือหือนี่อยู่พอดีเลยเจอหุ่นยนต์เอาเอาเครื่องแรกเครื่องแรก ไม่เอาละเราเราจะไม่นี่เราจะไม่สู้กับมันโอเคเราจะไม่สู้เพราะว่าเลือดเราน้อย ขอเรียกกลับได้ไหม เรียกกลับก็ก็ไม่กลับ เราควรเอาตัวเดิมมากกว่านะ เราควรเอาตัวเดิม จบได้จบจบได้จบจบได้จบตายเฉยเลย โอ้ยผมว่าผมไม่เล่นดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไป เล่นเกมใหม่ดีกว่าครับผมเราไปเล่นเกมใหม่ดีกว่า โอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมโซนิกกันนั่นเองครับผมเอ้ยอัดจริงหรือเปล่าเนี่ยเอออัดจริงไหมเอออัดจริงครับผมอัดจริงปะ ไหนดูซิวิธีเล่นยังไงเหมือนโซนิกที่เราเคยเล่นเว้ยเออแต่มันคนละเกมนะฮะผม อือหือก็กระโดดไปสิฮะอันนี้ก็ให้อ๋อเหมือนเกม ยึบโอ้โหอันนี้สามารถโยง อันนี้ก็เด ไป เก็บเงินได้ด้วย ฮะอันนี้ให้กดเหรอ กด
กด
กด โอ้โห ถ้ากดมันเป็นอย่างนี้เอง มันสามารถชนได้ด้วย กุดจับเหรอ อันนี้อะไร อ๋อ กระโดดสูง
ให้
ดื้อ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 
ให้ ไม่ใช่มุมมองของเรามันจะไปทางไหนให้เราปรับมุมมองทำมุมมองใหม่
โอเค เก็บเงินไป เงินเยอะฮะ
หันแท็บเล็ตของเราอ่ะให้มันไปทิศทางไหนก็ได้
โอเคล่ะ
ตอนเราขึ้นข้างบน
ไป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 ให้สุดวิธี
หยด เก็บเออ เราสไลด์ได้เพื่อชนได้สไลด์เพื่อชนได้
ชนไอ้ตัวนี้ได้ด้วยเหรออ๋อ
ไม่ได้
ชนได้อือหือเอา
ชนไม่ได้
เอาไหนบอกว่าชนได้อ่ะโอ้
ไม่ชนปูได้แต่ชนอันนี้ไม่ได้
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ไปไปไปเราฟื้นฟื้นเราฟื้นฟูตัวเองก่อน
เข้าใจยัง
โอเคห้ามเดินชนปูได้
ชนปูได้
โอ้โห
แต่ต้องสไลด์เท่านั้น
โอ้ยต้องสไลด์
เท่านั้นถึงจะเฮ้ยมุมมองของเรามุมมองมุมมองมุมมอง
อ่ะ มุมมองต้องทำไงล่ะมุมมองไม่รู้จัก
ขยับหน้าจอแบบเนี้ย
หน้าจออ๋อขยับหน้าจอมุมมอง ก็งงอยู่
ก็ ก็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 
โอ้โหกดได้ด้วยเอ้ยเห็นไหม โอ้
มันชนได้ทุกอย่างนะถ้าเป็นแบบเนี้ย
โห เอาตกเฉยเลย โอเคอีกหกเหรียญต้องไปบายอีกแล้วโอเค แล้วทำไงต่อฟรีเลเวอร์ ทำไงต่อ โอเค
จบแล้ว
จบแล้วอ่ะโฆษณาโฆษณาโฆษณาโอเคเดี๋ยวเราหยุดโฆษณาโดยการหยุดชั่วคราว เอ้ยโซนิกอยู่อันดับสิบห้าได้ไง นี่เจ้าโซนิกบอกว่าฉันต้องการอยู่อันดับหนึ่งฉันต้องการอยู่อันดับหนึ่งเอาจริงเหรอเจ้าโซนิกนายจะไปสู้เขาได้เหรอเอาให้กดตรงนี้เหรอ เงียบ อือหือ เอาให้เลือกเหรอ ฉันต้องการสิ่งที่ฉันอยากได้คือเจ้าจระเข้เหรอหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบฉันต้องการ โอเคตอนนี้ฉันเหลือห้าสี่ Robux ตอนนี้ฉันไม่มี Robux เหลือ เงินอะไรสักอย่างเลยเหรอตอนนี้
We got this!
ดูสิ
ได้อัดยัง
เดินช้ามากเลยตอนนี้ เดินช้ามากเอ้ยตอนนี้เริ่มเดินเร็วละ แต่ก็ไม่เร็วเท่า โซนิกเหรอ แล้วไม่สไลด์สไลด์อือหือ
สไลด์ นี่เหรอ
สไลด์อือหือ
ต้องสไลด์
สุดยอดเหรอสไลด์
สไลด์สไลด์
สไลด์
อันนี้สไลด์ไม่ได้ ถ้าเป็นหนามสไลด์ไม่ได้สไลด์สไลด์
สไลด์เล่นสเก็ตบอร์ด
สไลด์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 
สไลด์แล้วก็กระโดดสไลด์ครับผมสไลด์สไลด์กระโดดสไลด์
สไลด์ กระโดดสไลด์ ตอนตอนมันมีปูให้สไลด์อยากไป
เอ้ยเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า ดูซิอ๋ออันนี้โอ้ยังไงอ่ะเอามีโซนิกมาให้ด้วยเหรอ เอาเวเทอร์โอเค เอาตัวนี้อ่ะเราชอบอ่ะจระเข้ อืมตอนนี้เงินเริ่มเยอะ
สไลด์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 เออ
สไล ด์เป็นไง อายัก
สไลด์
สไลด์ไปดิฮะเออเหอะ
สไลด์
เอาไม่สไลด์
สไลด์
สไลด์
ซันไลท์
อะไรส
ซันไลท์
ไล ด์ สไล
เอา
ด์สไลด์ก็มาดิฮะ
ซันไลท์
สไล ด์ สไล
ซันไลท์
ด์
ซันไล
สไล ด์
ท์
เฮ้ย
ซันไลท์ซันไล
สไล ด์
ท์
ไม่สไลด์ละ
ซันไลท์
ไม่สไลด์ สไลด์ ไปทางอื่นละไม่ไปแล้วทางเนี้ยไปทางอื่นละ เอาเออไอ้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ชื่ออะไรอะ วอเตอร์เหรอโอเค วอเตอร์หวัดดีวอเตอร์ สไลด์สไลด์ไปเออสไลด์
กระโดด กระโดดสไลด์
สไลด์ อ่ะครั้งนี้มีโซนิกเหรอทำไมเป็นโซนิกเนี่ย สีเหมือนโซนิกเลย เอาตายเฉยโอเคมันเร็วเกินไปอะฮะโอเคเอ้ยสามเหรอสามโอเคเอาอีกก็ได้ตอนนี้ตังค์หมดแล้วเหลือศูนย์แล้วตอนเนี้ย โอเคหนึ่ง โอเคครับผมได้ประมาณแค่นี้ อือฮึ อ่าโฆษณามันก็มาอยู่ที่เราตลอดกาลโอเคตอนนี้เราอยู่อันดับสิบสี่เหมือนเดิม เหมือนเดิมหรือเปล่าน่ะจะไป replay อย่าลืมไป replay ดูฮะ ไหนดูสิเจ้าจระเข้ตอนนี้เราเหลือศูนย์ละพละสะพัดเอาให้เรากดเหรอ โอเคกดก็กดโอเค ได้ตัวนี้ไม่อยากเอาโอเคเอาก็เอา ได้สองหนึ่งจุดอะไรหนึ่งจุด อะไรคูณหนึ่งจุดห้า ทำไมอ่ะ อยากได้ตัวดาวไม่อยากได้ตัว วงแหวนอ่ะ เพราะว่าวงแหวนเรามีเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ออกไป
ห้าร้อยหกสิบห้าหน่วย
อืม โอเคถ้างั้นอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหอ๋อ อืมวิ่งเลยวิ่งต่อ
We got this!
ได้มาวิ่งต่อเลย สไลด์ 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 กระโดดสไลด์สไลด์ สไลด์กระโดดสไลด์กระโดดสไลด์ ผมขอเงียบนิดนึงนะผมว่าผมเริ่มมันกับเกมนี้แล้วเนี่ยผมเริ่มชอบแล้ว กระโดดแล้วสไลด์ กระโดดแล้วสไลด์ ตัวนี้คูณสอง เอาทำไมไอ้ตัวสีฟ้าเพราะว่าเราไม่มีขีดแล้ว มันเตรียมไอ้ตัวฉีดไอ้ตัวนั้นอะ พลังแรงสูงเอา ชนเฉยเลยเอาแล้วมันมีบังแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เออ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะเออใช่ไหม ลอง slow motion ดูสิ อ่า โฆษณาอีกแล้วโอเค ไอ้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมโอ้ยยุ่งแต่กับโฆษณานี่แหละ